One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีจ้าพบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ้าสวัสดีพี่น้องปองปายสู้คนสุขคนเด้อจ้า เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะมาอีกแล้วเสียงแจ้วแจ้วจ้อยจ้อยช่วงมอม้อยหอยสังกับโตโต้เทยไทยจ้าหญิงตัวคนเดียวเดินทางเปลี่ยวจากเมืองร้อยเกินลาพ่อแม่เปิ้นก้าวไปเจิญเดินดงน้ำตา <laughs> มันเป็นสาวจินมันเป็นสาวเสียงพิณหรอกนะคะแต่ว่าสาวรอยเอ็ดคือกันละจ้าก็เลยคือพอหมอลำก่อนนี่นิดนึงนะคะข้างนอกวันนี้ก็มืดสลัวเสลียอีกแล้วค่ะพี่น้องป้องปายขาส่งแดดทางเมืองไทยมาให้ได้เด้อจ้าได้เปิดไฟอยู่เมิดมือเอาโลดค่ะบางมือมืดค่ะหน้าหนาวก็เป็นประมาณนี้นะคะเมืองนอกเมืองหน้าอย่าสภากันอยากมาอยู่อย่าสภากันอยากได้ผัวฝรั่งเลยนะคะมันยากค่ะหน้าหนาวมาหาหกเดือนมืดอื้อคือเทว่าสิค่ำเทว่าสิแจ้งเทว่าสิหยังนะคะส่งแดดมาทวนทวนเด้อจ้าบ้านเฮากินตำบักหุ่งแก้แดดกินบักม่วงแก้แดดกันแซ่บว่าสันเห็นเพิ่นโพสต์ลงเฟซบุ๊กนะคะทางนี้เราน้ำลายแตกสัวสัวได้หยังมาอ้างคะนี่ทับทิมค่ะแกะแล้วเรียบร้อยนะคะทับทิมค่ะพี่น้องป้องปายขาเดี๋ยวสิสดคือกันราคาสมหวานนิดๆนะคะอืมเพิ่นว่าเป็นยาผลไม้นั่นก็ว่าเป็นยาผลไม้นี่ก็ว่าเป็นยาที่แน่ๆก็ยาท้องยาไส้ยาใจคนจนล่ะค่ะมาต่อเลยจ้าจากอีพีที่แล้วนะคะหลังจากตัดสินใจพาพอดีฝรั่งเขาจ่ายค่าบาร์ค่าอะไรไว้ค่าเสียเวลาไว้หนึ่งอาทิตย์เขาฝรั่งคนนี้เขาก็บอกเคยเห็นอีสานบ้านเฮาแต่ว่าฝรั่งคนนี้เคยมาประเทศไทยบ่อยมากแล้วว่าสันว่าคนอังกฤษหมู่พวกของเจ้าของบาร์นี่เขาจ่ายค่าเสียเวลาตัวโต จ่ายค่าบาร์เนาะค่ะคนอื่นจังสั่นเนาะหนึ่งอาทิตย์ให้โตโต้พาไปเล่นอีสานโตโต้อยากเป็นภาพไปบ้านเฮาไปทางร้อยเอ็ดพุ่นละค่ะฝรั่งคนนี้กะขับรถได้นะคะเซารถ เพราะว่าได้ยินว่าทางอังกฤษอาจจะขับรถเหมือนกันกับทางประเทศไทยของเรานะคะไม่รู้ว่า คล้ายๆกันเนาะค่ะ เขาก็เลยเช่ารถ เช่ารถเก๋งไปวันละ สองพัน บาทนะคะค่าเช่ารถนะคะก็เลยไปหนึ่งอาทิตย์ แรกๆก็ออกจากพัทยาเข้ากรุงเทพก็ตั้ง จี พี เอส ไปละค่ะเพอโตโตส่วนมากก็เดินทางแต่สมัยที่กี้ก็ด้วยรถทัวร์นะคะส่วนมาก ไอ้ร้อยเอ็ดพัทยามุ่นี่นะคะ ก็เลยตั้ง จี พี เอส ไปนะคะ จริงๆแล้วสมัยก่อนก็คิดอยู่นะคะว่าถ้าคนไหนไม่ใช่เป็นแฟนเราจริงๆฝรั่งที่เราคิดจะเป็นแฟนเป็นสามีจริงๆเราจะไม่พาไปบ้าน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ไม่รู้คนไหนจะจริงใจกับเราคนไหนจะเอาเราจริงๆเราก็เลยพร้อมเปิดใจให้ทุกคนสำหรับโตโต้เองนะคะเขาอยากไปบ้านบอกกสิภาพไปเขาสิได้เห็นเฮี้ยนซ่านบ้านซองเห็นพ่อเห็นแม่เห็นการเป็นการยุ่งเฮาเขาก็สิรับได้ง่ายๆโตโต้คิดจังสั่นนะคะก็เลยพาฝรั่งคนนี้ไปบ้านค่ะแต่ว่าก็บอกล่วงหน้าอยู่ดอกโทรบอกแม่บอกพ่อไว้อยู่ดอกล่วงหน้าหาเพิ่นตื่นนะคะสิตกใจว่า พาฝรั่งมาจังใดนอบานนี้เนาะค่ะก็เลยบอกก่อนก็ขับรถไปกว่าจะถึงบ้านเราออกจากทางพัทยาก็ แปดเก้าโมงเช้ากว่าจะถึงบ้านเราก็จนค่ำพอดีค่ะเพราะว่าไปก็เรื่อยๆแล้วแวะไล่ทางไปนะคะเข้ากับไปตาม จี พี เอส นะคะ ไปถึงบ้านก็โอเคอยู่ค่ะสมัยก่อนพุ่นบ้านโตโตก็เป็นสไตล์เก่าเครื่องไม้เครื่องปูนนะครับ ไม้ก็ไม้บ่ดีหรอกค่ะเป็นเฮี้ยนเก่านะคะแต่ก่อนนะคะ แต่ว่าก็มีห้องส่วนตัวสำหรับตัวโตอยู่แต่ว่าบ่มีน้ำร้อนนะคะน้ำอาบก็อาบน้ำเย็นน้ำหยังไป แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็พาเขาพักที่บ้านแค่หนึ่งคืนหลังจากนั้นก็ไปพักกันในโรงแรมในร้อยเอ็ดด้วยนะคะแต่ฝรั่งคนนี้ก็ พูดไทยได้บ้างนะคะบอกไทยได้หลายเติบจีเห็นแล้วค่ะพี่น้องค่ะ กลาง พอเราถึงบ้านกินข้าวอะไรกันเสร็จแนะนำพ่อแม่อะไรก็โอเคอยู่ก็พาแกออกไปเล่นทุ่งนาไปนู่นไปนี่ก็คุยกัน สไตล์เป็นเพื่อนมากกว่าแต่เขาก็อยากเป็นแฟนนะคะเขาก็ตื่นเต้นอยากได้เขาเป็นแฟนเรื่องของเรื่องได้ยินว่าเขามีเงินมีทองว่าสันว่า สมัยตะกี้เห็นฝรั่งแดอีหยังแดได้ยินหมู่ว่าคนนี้ดีคนนี้รวยเขาก็ตื่นเต้นนะคะอยากได้อย่างสี่นะคะ พาไปเล่นทุ่งนานะครับบ้านโตโตพุ่นละพาไปทงไปทาไป ทงไห่ทงนานะคะ พาไปแล้วกับพากลับมาบ้านหลังจากนั้นค่ำมา หลังจากกินข้าวแล้วประมาณหกโมงแลงนะคะ ฝรั่งอยากสิย่างรอบบ้านแต่โตโต้บ่ไปย่างโตโต้อยากอายตัวนั้นก็สิอายนิดๆอยู่ค่ะ ที่พาฝรั่งเมียบ้านแรกๆนะแต่พ่อของโตโต้ก็แกก็ไม่ว่าแกเป็นคนไม่ค่อยพูดอยู่แล้วแต่กับแม่กับโตโต้ก็พูดกันตลอดนะคะ เราเป็นคนเปิดเผยมาตั้งแต่ต้นสำหรับการเป็นเกย์เป็นกระเทยเป็นลักษณะนี้โตโต้ก็เลยไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่และอีกอย่างครอบครัวของโตโต้ก็เข้าใจ เพราะว่าเราเป็นเสาหลักของครอบครัวอยู่แล้วจะเป็นยังไงเราก็เลี้ยงดูส่งเสียพ่อแม่พี่น้องอยู่แล้วเราชัดเจนตั้งแต่ที่แรก แต่หลากหลายคนก็ยังว่าแหละค่ะครอบครัวบางคนก็ยากกว่าจะยอมรับกันได้ต้อง สู้ต้องสู้กับอารมณ์สู้กับครอบครัวหลายอย่างเพื่อนโตโต้หลายคนกว่าพ่อแม่จะยอมรับในความที่เป็นแบบนี้นะคะต้องสู้เยอะมากแต่โชคดีว่าโตโต้เปิดเผยมาตั้งตั้งแต่น้อยพุนละค่ะตั้งสิบปีสิบกว่าปีก็รู้แล้วว่าเป็นแบบนี้นะคะแต่ว่าพอเป็นคนบ่ค่อยปากนะคะ หลังจากนั้นกินข้าวแล้วหกโมงแลงก็เลยปล่อยให้ฝรั่งไปย่างผู้เดียวนะคะฝรั่งก็ย่างไปหมู่บ้านโตโต้ก็ใหญ่นะคะหกเจ็ดร้อยหลังคาเลยทีเดียว เดินสุดบ้านไปก็เดินกลับมาคนก็ถามนำทางบ้านนี่โตโต้ก็ไปวัน แกกลับมาก็มาพากันพักที่บ้าน ตวันหลังมีตลาดนัดกลางหมู่บ้านโตโต้ก็ไปตลาดนัดคนก็ถามว่า แม่นฝรั่งทางใดเรามาย่างหน่อยว่าซั่นก็ถามกันบึ้มบึ้มคนถามกัน ย่างรอบบ้านหรือหมากะเฮาว่าซั่นฝรั่งจังไดจังบ่ย่านหมาบ่ย่านอีหยังกัดจังเม็ดเว้าไทยก็ได้พร้อมว่าซั่น ก็เลยเฉลยว่าเป็นโตโต้เป็นเพื่อนของโตโต้เองพาไปบ้านไปหยังคนก็เว้ากันต่อปากต่อหยังกันก็บ่เป็นหยังนะคะ นั่นก็หลังจากนั้นก็ แกก็เห็นครอบครัวเห็นอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเราก็อยากจะแชร์นะคะให้เขาเห็นเลยตั้งแต่ที่แรกเราไม่ต้องปิดต้องบังเขาบ้านเป็นแบบนี้ถ้าเธอเอาฉันเป็นฟงเป็นแฟนต้องเป็นแบบนี้แบบนี้ก็ว่ากันไปนะคะจริงๆฝรั่งคนนี้ตอนนั้นที่เห็นกับโตโต้จริงๆคนคนนี้ก็อายุก็ใกล้จะหกสิบแล้วนะคะทุกคนค่ะ ส่วนมากก็สิพอแต่ประมาณนี้ละค่ะ ห้าสิบกว่าหกสิบกว่าโตโต้ ถือชะตากับพวกนี้มากกว่ามั้งครับเพราะว่า ตอนที่เราตั้งใจเราก็อยากจะได้แฟนจริงๆนะความคิดโตโต้ก็ห้าสิบขึ้นห้าสิบกว่าขึ้นมันถึงจะภูมิฐานถึงจะเป็น งานการเขาอาจจะดีมีความมั่นคงเราคิดอย่างนี้ไงเราก็เลยเผอิญเจอแต่อายุ มากกว่าตัวเองยี่สิบสามสิบปีนู่นแหละค่ะเอา ก็หลังจากพาคนนี้คนอังกฤษนี่แหละค่ะพาไปบ้านไปทีนี้ก็พาเที่ยวในร้อยเอ็ดไปเที่ยวตรงนู้นตรงนี้ตรงนี้ก็ว่าไปนะคะหลังจากออกจากพ่อแม่พี่น้องไปแล้ว ไล่เที่ยวตามอีสงอีสานไปวันนู้นพักนี่วันนี้พักหนองคายวันนี้ไปแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น เราก็คุยกับเขาแต่เขาก็ เคยเสียใจเคยเสียอกเสียใจมาแล้วกับผู้ชายคนประเทศราประเทศลาวนะคะเขาเคยมีเด็กประเทศลาวมาก่อน ระหว่างเราเคยแต่งงานมาก่อนเคยไปอยู่ในหมู่บ้านในประเทศลาวพร้อมทั้งซื้อวัวซื้อควายซื้ออะไรให้เด็กคนประเทศลาวแล้วก็ สร้างซุปเปอร์มาร์เก็ตให้เขาตลาดย่อยๆเลยแกบอกแกสร้างแกจ่ายแกอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง แต่เขาดูแลแกไม่ดีเลยแกว่าแกไปอยู่กับเขาเดือนหนึ่งแกเห็นไส้เห็นพุงครอบครัวอะไรเขาหมดมีแต่เงินเงินเงินอย่างเดียว ให้เงินให้เงินมีแต่ขอเงินขอเงินแล้วก็ซื้อทองให้พ่อซื้อทองให้แม่ซื้อนู่นซื้อนี่ ทีนี้แกป่วยแกว่าตอนที่อยู่ประเทศลาวนะครับพูดสู้กันฟังนะคะอย่าดราม่าเด้อค่ะแกป่วย สมัยสิบกว่าปีก่อนแล้วแกแกป่วยเราก็บ่ไปพาแกไปหาหมอหาหยัง บ่ดูแลแกเต็มที่แกเสียใจหลายแกว่านะคะ เราไอเด็กหน่อยกับเขาอายุหน่อยกว่าหลายเขาก็มีแต่เล่นแต่หัวแต่หยังกับครอบครัวเขามีแต่ความสุขความสนุกของครอบครัวเขาเขาเห็นชัดเป็นตัวเงินตัวทองอย่างเดียว แกว่านะคะแกเคยเสียใจมาแล้วแกเคยคบกับ ผู้ชายลาวนี่ประมาณสามปีแกว่าแกเสียเงินเสียอย่างไรทีนี้เขาก็เข็ดก็ขยาดพอเขามาเจอเรามันก็เลยเป็นสิ่งที่เริ่มต้นใหม่ ทุกสิ่งที่ทุกอย่างเราจะดีไม่ดีเขาต้องมาเรียนรู้กับเราใหม่ทีนี้ตายหาแล้วฉัน อุปสรรคคือหลายแต่เพราะฉัน พ่อคนนี้เขาบันพึ่งเคยเสียใจมากเขาแหงระวังตัวแจ แต่ที่ตอนไปเที่ยวไปอีสานไปอะไรด้วยกันตอนนั้นเขาก็ให้โตโต้อยู่นะคะวันละ สองพัน บาทเออก็คือว่าโอเคอยู่ค่ะแล้วเขาก็เช่ารถ เก๋งกันไปเรื่อยๆก็ถือว่าเราก็ได้เปิดหูเปิดตาได้ลองผิดลองถูกไป บางคนโชคดีนะคะการหาผัวฝรั่งก็เจอคนเดียวได้คนเดียวได้เลี้ยงได้เป็นผัวเป็นเมียได้พากันมาอยู่เมืองนอกเมืองนามีลูกมีเต้าอะไรด้วยกันก็ ถือว่าดีบางคนสิบคนก็บ่ได้คนเลี้ยงร้อยคน ก็ต้องผ่านเข้ามาในชีวิต นะคะแล้วแต่คนแล้วแต่ดวงแล้วแต่ ดวงชะตาวาสนานำพาแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะสำหรับเส้นทางการหาสายฝอเส้นทางการหาผัวฝรั่งนี่ หลังจากที่กลับไปจากอีสานเที่ยวกันเสร็จอะไรเสร็จกันแล้วแกก็ไปส่งโตโต้หลังจากนั้น สามสี่ วันฝรั่งประเทศอังกฤษคนนี้ก็กลับประเทศไปนะคะก็เลยสื่อสารติดต่อกันอุ้ยพี่น้องเอ้ย ส่งอีเมลหากัน เมื่อละสองหนาสามหนาส่งไปส่งเป็นเดือนเดือนโตโต้เก็บไว้เก็บกระดาษไว้เป็นลังๆคุณกับพี่น้องคะสมัยก่อนภาษาเราไม่เก่งเราก็เขียนเป็นภาษาไปหนึ่งหน้านี่แหละ แต่ก่อนเป็นร้านอินเทอร์เน็ตนะคะเขา service เราเราจ่ายเขาค่าแปลภาษาจ่ายเขาค่าส่งแฟกซ์ให้จ่ายจ่ายเดือนหนึ่งจ่ายแต่เป็น สองสามพันบาทคุณนะคะค่าติดต่อกับฝรั่งคนนี้เราเขาก็ลงทุนนะคะเพราะว่าก็อยากคบอยากหยังกับเขาแต่ทุกวันนี้ฝรั่งคนนี้ก็ยังได้เป็นเพื่อนกันกับโตโต้อยู่นะคะทุกวันนี้ก็ยังคุยกันเดือนละครั้งสองครั้งอยู่ในนามเป็นเพื่อนแกก็อยู่อังกฤษนี่แหละค่ะแกมีฟาร์มอยู่ฝั่งอังกฤษแกมีฟาร์มอยู่ฝั่งไอร์แลนด์ด้วย นะคะก็ถือว่าทุกวันนี้แกก็โสดอยู่ค่ะแกก็อยู่คนเดียวไปเขาถือว่าเขามีเขาก็ว่าอยากเอาผู้ใดมาเป็น ภาระหรือว่าเป็นแฟนอีหลีแต่ว่าเป็นเพื่อนได้แกบอกว่าวันข้างหน้าโตโต้กับแฟนนี่อยากไปเที่ยวหาแกก็ไปได้สันว่า แต่ว่า นี่ก็คือประสบการณ์นะคะกับฝรั่งคนนี้ครั้งแรกหลังจากนั้นแกก็กลับประเทศไปก็ติดต่อกันประมาณนี้นะคะโตโต้ก็กลับไปทำงานอีกรอบนะคะกับเพื่อนคนกาฬสินธุ์กับฝรั่งคนอังกฤษเนี่ยค่ะเจ้าของบาร์นะคะ หลังจากนั้นไปก็ได้ทำงานไปเรื่อยๆทีนี้ก็นั่งเป็นแคชเชียร์ ได้ประมาณเป็นแคชเชียร์ได้ประมาณเกือบปีนะคะต่อมา เพื่อนก็ทั้งเรียนหนังสือทั้งอะไรไอ้เพิ่งจะยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ปีนะคะ ทั้งเรียนหนักทั้งอะไรเราก็ฝึกไปด้วยทีนี้เราก็สื่อสารกับฝรั่งคนอังกฤษเจ้าของไอ้นี่เขาไปด้วยวันไหนที่เพื่อนไม่เข้าร้านเราก็คุยกับแฟนเขาชี้แจงรายละเอียดการทำงานอะไรต่างๆกับเขานะคะเราก็เลยได้เลื่อนขึ้นมาเป็น ผู้จัดการนะครับปีท้ายๆนะคะสิเว้ารวบรัดตัดตอนน้อยหนึ่งว่าสั่นมันก็ยาวกว่านี้ครับเด้อพี่น้องคะ พอปีสุดท้ายปีที่ เราเกือบปีพอปีที่สองมาโตโต้มาเริ่มเป็นผู้จัดการนะคะก็ดูแลร้านดูแลบาร์สั่งของสั่งอะไรดูแลพนักงงพนักงานให้เขาอะไรอย่างนี้แหละค่ะ แต่ทีนี้มี ความไขว้เขวเข้ามานะคะเพื่อนคนกาฬสินธุ์นี่ค่ะ กับฝรั่งเจ้าของบาร์นี่เขาทะเลาะกันนะคะ เลยสิมีเรื่องเว้าสู้ฟังอีกนะคะทะเลาะกันเรื่องอะไรถึงขั้นแตกแยกแยกกันเลยนะคะทีนี้แล้วโตโต้จะไปในทิศทางไหนทั้งเพื่อนก็คือเพื่อนทั้งฝรั่งก็ฝรั่งเราจะอยู่กับฝรั่งต่อหรือว่า เราจะไม่ช่วยงานเขาเราจะออกไปหาทำงานที่อื่นหรือเราจะยังอยู่บาร์คาเฟ่ตรงนี้ต่อไปเพื่อช่วยเขาดีโตโต้ก็เป็นช่วงได้ตัดสินใจนะคะทุกคนค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจกันไปเรื่อยๆค่ะอย่าเพิ่งเบื่อนะคะชีวิตสายฝอโตโต้เทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์ชีวิตจริงยิ่งกว่าละครค่ะขอบคุณทุกการติดตามรับชมคลิปนะคะเป็นกำลังใจให้กันค่ะบ๊ายบายค่ะ